Happy Birthday นะครับพิ้งค์พลอยประภาวดีชาญสมรหรือว่าชนพรรษาของกษัตริย์นะครับ ก็ขอให้มีความสุขขอให้เป็นปีที่ดีเจอแต่สิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จในชีวิต ก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานด้วยนะครับผม Happy Birthday ครับ
เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ ใช่คนนั้นนะ ต้องขี้เกียจต้องนั่งตรงกลางเลย
คะคุณ
ฮะ
คุณหิวเหรอ
ครับ
หิวมากเหรอ
ไม่ได้พูดเลยฮะ
นี่ครับ